สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับมาเปิดตัวกันด้วยเจ้า Royal Enfield นะครับ จี ที หกห้าศูนย์ นะครับ สภาพสวยๆ โครเมียมทั้งคันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย สวัสดีนะครับ นี่เลยนะ วันนี้มาเปิดตัวกันที่เจ้า จี ที หกห้าศูนย์ นะครับ รถคันนี้สภาพสวยเลยนะ นี่ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งพัน กิโล หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ งบดาวไม่สูงนะ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันนะ นี่นะครับ สภาพรถใหม่ๆกันเลยนะฮะ ยางใหม่มากๆเลยนะ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นสีเดิมโรงงานเลยนะครับ โครเมียมโรงงานนะ เงาเงาใสๆกันเลยนะครับ นี่ Royal Enfield นะครับ สภาพเครื่องยนต์นะ สวยๆนะครับ นี่นะฮะ ไม่มีกาก ไม่มีฝ้าดำนะ นี่นะครับ มาพร้อมกับท่อแต่งด้วยนะ เสียงลั่นๆเลยนะ คันนี้นะฮะ อ่า ไฟท้ายสวยๆนะครับ คันนี้ นี่ ทะเบียนจองนะครับ นี่ แปดหก นะครับ ทะเบียนจองด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะ สนใจนะครับ ต้องการทราบรายละเอียดนะ สามารถติดต่อเซลเอ็กเข้ามาได้โดยตรงเลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดแปดแปดเก้า นะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์เดียวกันเลย ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งสอง แปดแปดแปดเก้า นะครับ เซลเอ็กยินดีบริการนะครับ